บระยับแค่นั้นแหละ แต่หากรู้ของมัน หรือเคยเห็นไหม ก็ไม่เคยเห็นจึงค้านกัน ถ้าต่างฝ่ายเห็นเหมือนกันก็เสมอกันโดยธรรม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  หากแม้ผ่านไปแล้วก็ไม่ได้สงสัยกันนี่ ของจริงเป็นอย่างนั้น ถ้าผ่านวิกฤตตัวนี้ได้ ก็ไม่สงสัยกัน แม้นคนนั้นไม่เห็นมันก็ข้ามได้ดิ เพราะต่างฝ่ายต่างสร้างบารมีมาแตกต่างกัน อันหนึ่งสุขวิปัสสโก อันหนึ่งเจโตวิมุตติ ต่างกันราวฟ้ากับดิน การสอดรู้สอดเห็นแตกต่างกันราวฟ้ากับดิน สมัยพุทธกาลมีมากที่สุด ส่วนมากจะเป็นเจโตวิมุตติ สว่างไสว รู้วาระจิตของสัตว์โลก แสดงธรรมโดยเหตุและผล จะแสดงธรรมโปรดสัตว์โลกตนนี้ก็จะรู้ว่าจะเอาธรรมะ ทางไหน ถึงหากแม้ไม่เสมอพระพุทธเจ้า แต่ก็พอได้ ยกเว้น เป็นกรรมที่ปิดกั้นไว้เหมือนศิษย์พระสารีบุตร พระสารีบุตรสอนลูกศิษย์ใช้เวลานานไม่สามารถบรรลุมรรคผล พระพุทธเจ้า เทศน์โปรดไว้กี่บทกี่บาทก็สามารถบรรลุมรรคผลได้ ตำหนิพระสารีบุตร ว่าพระสารีบุตรทำให้เนิ่นช้า ก็บารมีของ สาวกภูมิอันบารมีของโพธิญาณนี่เห็นไหมแตกต่างกันละฟ้ากับดิน แต่ก็หากพอที่จะรู้ที่จะเห็นที่เป็นสังฆังสรณังคัจฉามิ ว่าสมควรที่จะโปรด เหมือนพระโมคคัลลานะ พระสารีบุตรเนี่ยท่านสว่างไสวด้วยปัญญา ก็หากรู้ได้ช่วงเข้านิโรธสมาบัติ จะไปโปรดใครบ้าง จะให้บุญใครบ้าง ดังที่เคยเล่าให้ฟังนั่นนะยายแกนั่น ไม่มีข้าวจะกิน มีแค่น้ำส้มผัก ใส่บาตรพระสารี